โอ้โอ้โอ้ลูกเอ๋ยอย่าละเลยการทำทาน วันนี้ยมพบาลท่านประทานปล่อยแม่มา เพื่อมารับเอากองบุญ บุญครั้งนี้ใหญ่นักหนา ลูกเอ๋ยจงทำทาน การทำบุญอย่าลาเลย ตั้งแต่เจ้าเพิ่งเกิด แสนประเสริฐแม่ดีใจ ถนอมเลี้ยงแต่เยาว์วัย จนเติบใหญ่ได้เป็นนาย ทั้งลูกหญิงและลูกชาย เจ้าช่างหายไม่เลี้ยวแล แม่หมดหวังเด้อลูกแก้ว แม่ลาแล้วสิตาวคืน หรือจำเป็นอันใดแท้ บ่เหลียวแลวิญญาณแม่ แม่มารอตั้งแต่เช้า จนเที่ยงบ่ายบ่เห็นกาย แต่เห็นคนทั้งหลายเขา มายายหอขอข้าวน้อย แม่คอยเจ้าบ่เห็นมา จนน้ำตาแม่รินไหล เพื่อนเขาได้เต็มกะตา แม่นี่นาไม่มีเลย ลูกเอ๋ยไม่ทำบุญ คุณที่แม่เลี้ยงเจ้ามา ไม่แทนคุณบิดา และมารดาของเจ้าเลย ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อย น้อยนิดเดียวก็ไม่ทำ ลูกเอ๋ยไม่ทำทาน ไม่สงสารวิญญาณแม่ บ้านเรือนแม่อยู่ไกล แม่เดินไปยังไม่ถึง หิวน้ำและหิวข้าว ขอให้เจ้าจงทำบุญ ทำบุญให้พระสงฆ์ดวงวิญญาณแม่ลาก่อน ขอให้เจ้าจงไตรตรอง มองไม่เห็นดวงวิญญาณ อย่าเกลียดค้านการทำบุญ อย่าละคุณพ่อแม่เลย